สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อกับนวนิยายน่าสนใจเรื่องนี้กันค่ะ ยามที่เห็นเขาครั้งแรกคล้ายจอมยุทธเจ้าอารมณ์ แต่หลังจากรู้จักกันนานขึ้น ก็รู้ว่าแท้จริงแล้ว เขาเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายมาก พ่อกับท่านปู่ของเจ้าปฏิเสธข้อเสนอแนะของเขาแล้ว พวกเราตระกูลกวนไม่ใช่คนได้ใหม่ลืมเก่า ใจจืดใจดำในเมื่อเจ้าหลูลี่สำนึกผิดแล้ว ก็สมควรจะให้โอกาสเขาแก้ตัว อีอี เจ้าเห็นด้วยหรือไม่ แน่นอนเจ้าค่ะ กวนซูอี้ไม่อยากเอ่ยถึงตระกูลเจ้า จึงปล่อยให้ผ่านไป กวนอินฉีสังเกตเห็นสีหน้าผิดปกติของนาง แต่ก็รู้สึกไม่ดีที่จะซักถาม ถึงเรื่องหลังบ้านของบุตรี จึงนิ่งเงียบ ระหว่างพูดคุยกัน คนทั้งสามก็เดินมาถึงห้องหนังสือจู่ๆกวนอินฉีก็ปรบมือกล่าวว่า ถ้าวันนี้เจ้าไม่มา พ่อเกือบจะลืมเรื่องดีเรื่องหนึ่งไปแล้ว รีบเข้ามาดู พ่อเพิ่งได้รับบทประพันธ์ยอดเยี่ยมมาบทหนึ่ง จะได้ร่วมชื่นชมพร้อมกับเจ้า กวนฉีกวงกล่าวยังตื่นเต้นว่า หลานยังจำ ฉางฉงเหวินได้หรือไม่ กวนซูอี้มีความจำดีจึงพูดโพล่งว่า ศิษย์พี่ยี่สิบสี่ สร้างฉงเหวินเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งเหมือนท่านปู่ ปกติรู้จักแต่อ่านหนังสือพูดน้อย นิสัยเคร่งขรึมอยู่บ้าง เขาเคร่งขรึมเสียที่ใดกัน ภายนอกดูเรียบง่าย แต่ภายในกลับเป็นคนเปิดเผยเป็นธรรม ไม่กี่วันก่อนได้ส่งหนังสือเกี่ยวกับสถานการณ์ในราชสำนัก และเสนอปรับปรุงแก้ไขข้อราชการมาฉบับหนึ่ง ให้พ่อช่วยชี้แนะ พ่ออ่านอย่างละเอียดแล้วให้รู้สึกประหลาดใจยิ่ง จึงรีบเรียกเขามาสอบถาม คำถามและคำตอบชัดเจนและมีเหตุผล ยิ่งกว่านั้นยังมีสายตายาวไกลและใจคอกว้างขวาง นับเป็นบทความยอดเยี่ยมที่ร้อยปียากจะพบสักครั้งหนึ่ง พ่อกับเขาได้ศึกษาพิจารณาและแก้ไขอยู่หลายครั้ง จากนั้นจะถวายฮ่องเต้และจะแนะนำให้เขารับตำแหน่งสำคัญในสามกอง อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็จะมีการประกาศราชโองการ เจ้าลองอ่านดูจะได้ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง กวนซูอี้รู้สึกตื่นเต้น รับบทความมาอ่านอย่างกระตือรือร้น จากนั้นหัวใจก็พลันจมดิ่ง คำพูดที่ใช้และการสื่อความหมาย เหตุใดยิ่งอ่านก็ยิ่งเหมือนผลงานของฉีกวงจือได้เล่าแย่แล้วเกรงว่าท่านปู่กับท่านพ่อคงตกหลุมพรางเสียแล้ว ชาติก่อนฉีกวงจือมีชื่อเสียงด้านการเขียนบทความที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในราชสำนัก และข้อเสนอแนะต่อราชสำนัก ทุกบทประพันธ์ที่เขียนได้ยอดเยี่ยม ศิษย์ของเขาจะเผยแพร่ออกไป และสรรเสริญเยินยออย่างหนัก ยามว่างกวนซูอี้มักอ่านอยู่บ่อยครั้ง ภายหลังเมื่อถูกขับไล่ให้ไปอยู่ที่บ้านชนบท เนื่องจากหมดสิ้นหนทาง และราวกับสูญเสียสติ นางก็ได้ศึกษาทุกตัวอักษร ทุกประโยค เพื่อเปรียบเทียบว่าเขาเหนือกว่าท่านพ่อและท่านปู่ของนางที่ใด กล่าวตามตรง ปลายพู่กันของเขาทรงพลัง และมีความรู้ด้านอักษรศาสตร์โดดเด่น หากเอาบทประพันธ์ที่จัดเรียงตามคุณสมบัติ ประสบการณ์ และลำดับผู้อาวุโส มาตัดสินระดับชนชั้นและความสูงต่ำแล้ว นับว่าเขาเป็นผู้ที่โดดเด่นที่สุด มุมมองความคิดเห็นที่เสนอแนะ การอ้างอิง รวมไปถึงข้อสรุป เรียกได้ว่าร้อยเรียงเชื่อมต่อ โดดเด่นยอดเยี่ยม เพราะวิธีการเขียนของเขาค่อนข้างพิเศษ ดังนั้นเพียงเห็นตอนต้น กวนซูอี้ก็ยืนยันได้ทันทีว่าเป็นบทประพันธ์ของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย ท่านพ่อ ยามที่ท่านหารือบทประพันธ์นี้กับซ่างฉงเหวิน เขาจำใจความสำคัญในนั้นได้อย่างขึ้นใจ แล้วตอบได้อย่างลื่นไหลใช่ไหมเจ้าคะ กวนซูอี้ถามยืนยันอีกครั้ง แน่นอน ทุกครั้งหลังจากหารือแล้ว เขาสามารถเสนอความคิดเห็นที่ยอดเยี่ยม แล้วอยู่ร่วมแก้ไขกับข้า กวนอินฉีรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ขมวดคิ้วกล่าวว่า อี้อี้ ไฉนถึงได้ถามเช่นนี้ หรือบทประพันธ์นี้จะมีปัญหา ท่านพ่อ บทประพันธ์นี้ไม่ใช่งานที่สร้างชงเหวินเขียน แต่เป็นของฉีกวงจือ คิดว่าพวกท่านคงเคยไปงานประชันคารมที่จัดขึ้นสิบวัน หากหวนคิดถึงถ้อยคำทุกประโยคของเขาอย่างละเอียด ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่สั้นกระชับ ตรงประเด็นจนถึงช่วงกลางของเหตุผลโต้แย้ง และตอนท้ายที่กระตุ้นให้คนรู้จักคิดไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง รูปแบบการเขียนที่ร้อยเรียงเชื่อมโยงกันเช่นนี้ เป็นวิธีการเขียนของเขาโดยเฉพาะ ท่านพ่อ ท่านรีบส่งคนไปสืบดูสักรอบเถิด ลูกสงสัยว่าซ่างชงเหวินจะร่วมมือกับเขา แล้วต้องการให้ท่านและท่านปู่ตกหลุมพรางเจ้าค่ะ แววตาของกวนฉีกวงทอประกาย กล่าวเสียงทุ้มว่า เอาบทประพันธ์มาให้ข้าดูหน่อย หลังจากกวนอิ่นฉีส่งคนไปตรวจสอบสถานที่ที่สางชงเหวินไปในช่วงนี้ ก็อ่านบทประพันธ์กับบิดาอย่างละเอียด แล้วพบร่องรอยมากมาย พวกเขาคุ้นเคยกับวิธีการเขียนของซ่างชงเหวินดี แต่งานเขียนของฉีกวงจือกลับไม่คุ้นเคย แต่คนที่เคยไปฟังการประชันคารมที่จัดอยู่สิบวันของเขา ล้วนแล้วแต่ประทับใจกับความรู้ที่ถ่องแท้และกว้างขวางของเขาโดยทั่วกันทั้งนั้น ดังนั้นจึงใช่ว่าจะไร้หลักฐานเสียเลย บทประพันธ์นี้ตอนแรกอาจคล้ายรูปแบบการเขียนของซ่างชงเหวิน แต่เมื่อศึกษาอย่างลึกซึ้งและเข้าถึงแก่นแท้ ก็จะรู้ว่าเป็นวิธีการเขียนของฉีกวงจือ ความเข้าใจเกี่ยวกับการค้นหาสัจธรรม สอดคล้องกับความคิดเห็นที่ฉีกวงจือได้เสนอแนะ ในงานประชันคารมที่จัดขึ้นสิบวัน ทว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเพียงหนึ่งหรือสองประโยคเท่านั้น ไม่ได้ดึงดูดความสนใจของคนอ่าน กวนฉีกวงกับกวนอินฉีเป็นนักอักษรศาสตร์แห่งยุค เชี่ยวชาญการใช้เหตุผลมากล่อมเกลาผู้คน จะสับเพร่าจนมองข้ามข้อสงสัยทั้งหมดนี้ได้อย่างไร การที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ตรวจสอบ อย่างที่หนึ่ง เป็นเพราะค่อนข้างเชื่อใจศิษย์ อย่างที่สองแต่ไหนแต่ไรพวกเขาไม่เคยใช้แผนสกปรก บัดนี้กวนซูอี้เปิดโปง แน่นอนว่าพวกเขาย่อมเข้าใจความในที่ซ่อนอยู่ ช้างชงเหวินตัวดี ทุกครั้งตอบได้อย่างไหลลื่น เห็นได้ชัดว่าเคยปรึกษาหารือกับผู้เขียนตัวจริงมาก่อน ถึงค่อยส่งมาให้พ่อ ยามนี้พ่อได้เสนอชื่อเขาเป็นขุนนาง หากวันหน้าเรื่องที่แอบอ้างบทประพันธ์ของผู้อื่นถูกลือออกไป พ่อกับท่านปู่ของเจ้าไม่เพียงมีความผิดว่าเลือกที่รักมักที่ชัง หลอกลวงเบื้องสูง แต่ยังต้องสูญเสียชื่อเสียด้านการประพันธ์ไปด้วย ชื่อเสียงตลอดพันปีของตระกูลกวน คงถูกทำลายด้วยน้ำมือของพวกเราแล้ว กวนอินฉีรู้สึกเจ็บใจ เขาตบโต๊ะเสียงดังอย่างโกรธเกรี้ยว กวนฉีกวงกับมั่นคงดังภูผา กล่าวเสียงทุ้มว่าจะร้อนใจไปใหญ่ รอให้ลูกน้องลำหลักฐานมาพิสูจน์ความจริงให้ได้ก่อนค่อยว่ากัน ปัญญาชนที่ขโมยผลงานผู้อื่นมีโทษโดนตัดหัว และยังทำให้เขามิอาจเชิดหน้าชูตาได้ตลอดกาล วันใดที่ข่าวอื้อฉาวแพร่ออกไป พวกเราตระกูลกวนก็ต้องพลอยเคราะห์ร้ายไปด้วย แน่นอนว่าฉางชงเวินก็มิอาจพลิกฟื้นได้ตลอดไป เจ้าคิดว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงยอมละทิ้งอนาคตและชื่อเสียงของตนเอง คงต้องเป็นเพราะฉีกวงจือกุมจุดอ่อนของเขาเอาไว้ หากขุดคุยเบื้องหลังของเขาจะต้องเจอเบาะแสเป็นแน่ จากนั้นกวนอิ่นฉีก็ใจเย็นลง ประสานมือกล่าวว่าท่านพ่อกล่าวได้ถูกต้อง ลูกจะส่งคนไปตรวจสอบเพิ่มเติม โชคดีที่ฮ่องเต้ยังไม่ทรงประกาศราชโองการ เรียกให้ช้างฉงเหวินเข้ารับตำแหน่ง หากฉีกวงจือต้องการแก้แค้น เวลานี้ยังไม่นับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด พวกเรายังมีเวลาพลิกสถานการณ์ รู้ก็ดีแล้วรีบไปตรวจสอบเถิด กวนฉีกวงหันไปมองหลานสาว กล่าวปลอบว่าวันนี้ดีที่มีอี้อี้ ศิษย์พี่เหล่านั้นของเจ้าและท่านพ่อของเจ้ารวมกัน แล้วก็ยังสู้สติปัญญาความสามารถของเจ้าไม่ได้เลย ต้องให้ปู่สอนด้วยตนเอง ถึงจะกลายเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆ ท่านปู่ ท่านคิดจะชมข้าหรือตัวเองกันแน่เจ้าคะ กวนซูอี้หัวเราะ ไม่ได้รำไห้ไม่ออก ซักถามอีกครั้งว่า หากมิอาจหาหลักฐานมาพิสูจน์ความจริงได้ พวกเราจะทำอย่างไรดีเจ้าคะ ฉีกวงจือผู้นั้นค่อนข้างปรินปลอน ในเมื่อสามารถทำให้สร้างชงเวินกลายเป็นแพะรับบาปได้ เช่นนั้นต้องไม่ทิ้งหลักฐานที่ผูกมัดตนเองไว้เป็นแน่ คิดจะจัดการเขานั้นยากยิ่ง ชาติก่อนเย่เจิ้นเจ้าหลูลี่ หรือแม้แต่ฉินหลิงอิน คิดจะเล่นงานเขาก็ยังมิอาจทำอันตรายเขาได้ แม้แต่ปลายเส้นผม เห็นได้ชัดว่าเขามีวิธีร้อยแปดพันเก้ารับมือ กวนฉีกวงไม่รู้สึกหวาดกลัวแม้แต่น้อย กล่าวเสียงเรียบว่า หากครั้งนี้มิอาจจับหางของเขาได้ เช่นนั้นก็รอดูความสามารถที่แท้จริงในครั้งต่อไป ทว่าทางด้านสร้างฉงเวินจะต้องทิ้งเบาะแสไว้มากมายเป็นแน่ ถึงอย่างไรหลังจากที่เรื่องราวสิ้นสุดลง ฉีกวงจือก็จะต้องเปิดโปงเรื่องที่เขาแอบคัดลอกบทประพันธ์ของผู้อื่น เมื่อมีหลักฐานพร้อมมูล พวกเราก็ไปเอามาจากเขาโดยตรงก็ใช้ได้แล้ว หลังจากที่ได้มาแล้วเล่าเจ้าคะ กวนซูอี้ไม่วางใจ หลังจากที่ได้มาแล้ว ปู่ก็จะไปรายงานต่อเบื้องพระพักตร์แล้วกล่าวโทษท่านพ่อของเจ้าว่าตรวจสอบบกพร่อง กวนฉีกวงกล่าวช้าๆทีละคำ มีความผิดฐานตรวจสอบบกพร่องหรือ เทียบกับข้อหาเลือกที่รักมักที่ชัง หลอกลวงเบื้องสูง และแอบคัดลอกบทประพันธ์ของผู้อื่น นับว่าเบากว่ามาก บิดาร้องเรียนบุตรชาย บุตรชายออกมายอมรับผิด ชื่อเสียงของตระกูลกวนไม่เพียงไม่ถูกทำลาย ยังจะสูงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง นับแต่นี้ตระกูลกวนก็จะเป็นแบบอย่างของความเที่ยงตรงเป็นธรรม ภักดีต่อเหนือหัว รักชาติบ้านเมือง และเพื่อเห็นแก่หน้าท่านปู่ ฮ่องเต้ย่อมจะไม่ลงโทษสถานหนัก อย่างมากก็แค่ปิดประตูสำนึกผิด และลดเบี้ยหวัดเท่านั้น กวนซูอี้คุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดก็วางใจ หันไปยิ้มให้กวนฉีกวง ท่านปู่ คนพูดกันว่าขิงแก่ยิ่งเผ็ด ในที่สุดวันนี้หลานก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้ว กวนอินฉีประสานมือแล้วกล่าวขออภัยด้วยความละอาย กวนฉีกวงยังคงมีท่าทางลมแปดทิศไม่สะท้าน เหมือนก่อนหน้านี้ โบกมือกล่าวเสียงเรียบเฉยว่า แวดวงขุนนางเปรียบดังสนามรบ เรียกได้ว่าสถานการณ์สามารถพลิกผันได้ตลอดเวลา ทุกย่างก้าวอกสั่นขวัญหาย หากพวกเราเผลอประมาทก็อาจจบชีวิตได้ ถึงอย่างไรข้ายังเป็นเหมือนถ้อยคำในตอนนั้น ตราบใดที่กระทำอย่างตรงไปตรงมา ก็ไม่มีอะไรต้องระอายต่อเหนือหัว และไม่มีอะไรต้องระอายต่อราษฎร ต่อให้ต้องตายก็ไม่เสียใจ คำสั่งสอนของท่านพ่อ ลูกจะจำไว้ในใจ กวนอิ่นฉีประสานมือคารวะ กวนซูอี้รีบยอบกายคารวะตาม กวนฉีกวงคุ้นคิด แล้วกล่าวเสริมอีกประโยคว่า แม้เกือบจะพลาดท่าตกหลุมพรางของคนชั่ว แต่วันหน้ายามคัดเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถ เจ้าต้องตื่นตัว ขณะเดียวกันก็อย่าพะว้าพะวังมากเกินไป ถ้าศิษย์ของเจ้ามีความรู้ความสามารถที่แท้จริง ค่อยเสนอแนะ อย่าได้เกิดสำลักเลยเลิกกินข้าวเอาดื้อๆ หากอี้อี้ไม่ใช่สตรี ปู่ต้องเขียนจดหมายรับรอง เสนอแนะให้หลานได้เป็นแม่ทัพใหญ่เป็นแน่ ขณะกวนอิ่นฉีรับคำ พลันได้ยินถ้อยคำประโยคสุดท้ายเขาเสียก่อน อดหัวเราะไม่ได้ ท่านพ่อยังคงเห็นว่าหลานสาวเป็นของล้ำค่า เข้าใจว่าใต้หล้านี้ หลานสาวถึงจะเป็นอันดับหนึ่ง แม้แต่เขาที่เป็นพ่อยังต้องยอมถอยให้ กวนซูอี้ก็หัวเราะพรวด คล้องแขนท่านปู่ แล้วชวนคุยเรื่องขำขัน แล้วก็เป็นอย่างที่กวนซูอี้คาดการเอาไว้ เรื่องที่ช้างชงเวินแอบคัดลอกบทประพันธ์ของผู้อื่น ได้ทิ้งหลักฐานไว้มากมาย ทว่ากลับไม่ได้ทิ้งเบาะแสที่เชื่อมโยงไปถึงฉีกวงจือ ฉีกวงจือไปไหว้พระที่วัดเจียอิน จากนั้นก็รู้สึกนึกสนุก เขียนบทประพันธ์บทหนึ่ง ร่วมชื่นชมกับไต้ซือเฉียนกวง ผู้มีชื่อเสียง ซ้ำยังแซงถ่อมตนและห้ามไม่ให้เผยแพร่ออกไป เนื่องจากผู้ออกบวชไม่พูดโกหก ไต้ซือเฉียนกวงจึงเก็บต้นฉบับเอาไว้ไม่ได้เผยแพร่ จากนั้นไม่กี่วัน ซางฉงเหวินก็ไปชื่นชมวิวทิวทัศน์ที่วัดเจียอิน และเจอบทประพันธ์โดยบังเอิญ ก็ทอดถอนใจด้วยความชื่นชม จึงแอบคัดลอกเอาไว้ฉบับหนึ่ง แล้วซ่อนไว้ในอกเสื้อ เมื่อกลับมาถึงบ้าน อ่านอยู่หลายครั้ง และเขียนเรียนแบบขึ้นมาแผ่นหนึ่ง เมื่อหาเจ้าของเดิมเจอก็ใช้ฐานะสิทธิ์ของเจ้ากรมพิธีการบีบบังคับและหลอกล่อด้วยผลประโยชน์และสั่งห้ามไม่ให้เขาเผยแพร่ออกไปก่อนส่งให้เบื้องบนฉวยโอกาสก้าวเข้าสู่เส้นทางการเป็นขุนนางต้นฉบับแผ่นนั้นยังอยู่ที่วัดเจียอินฉบับคัดลอกและฉบับเลียนแบบอยู่ที่ซางชงเวินต้นฉบับทั้งสามแผ่นและคำให้การของไต้ซือเฉียนกวงก็คือหลักฐานประจักษ์ชัดแจ้ง รอให้ซางชงเวินได้รับตำแหน่งก็จะถูกเปิดโปงออกมา เมื่อนั้นกวนอินฉีก็จะถูกกล่าวหาว่าหลอกลวงเบื้องสูงและใช้ชื่อเสียงเที่ยวแอบอ้างหลอกลวงคนถึงแม้จะกระโดดลงแม่น้ำเหลืองล้างตัวก็ล้างไม่สะอาดแล้วไม่รอให้ฉีกวงจือเคลื่อนไหวกวนฉีกวงก็ได้ต้นฉบับแต่ละฉบับมาอยู่ในมือแล้วให้ไต้ซือเฉียนกวงเขียนคำให้การและบังคับให้สางชงเวินเขียนคำรับสารภาพผิดจากนั้นรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วไปประชุมราชการยามเช้าสายลับรายงานเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในตระกูลกวนต่อฮั่วเซิงเจ๋อนานแล้วขุนนางที่มีความสำคัญดุจเขาไทซานประสบความยากลำบากเขาจะนิ่งดูดายได้อย่างไร เดิมทีตัดสินใจจะจัดการกับฉีกวงจือและสางชงเวินแต่เห็นกวนฉีกวงดำเนินการได้อย่างรวดเร็วและเฉียบขาดในใจให้ประทับใจและเลื่อมใสอย่างยิ่งจึงปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติประชุมราชการยามเช้าในวันนี้ผู้ที่ยืนอยู่แถวหน้าสุดหาได้เป็นมหาเสนาบดีหวังอีกต่อไปส่วนหนึ่งเป็นขุนนางจากสองสำนักสามกองเนื่องจากมีการกระจายอำนาจของขุนนางออกไปแล้วคล้ายทุกคนจะได้รับประโยชน์ทว่าใครก็มิอาจกระทำการโดยพลการได้ ท้ายที่สุดแล้วยังคงต้องฟังการตัดสินใจจากฮ่องเต้แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนี้ก็ดีกว่าเมื่อก่อนที่ถูกมหาเสนาบดีหวังกดข่มจนโงหัวไม่ขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงพากันสงบจิตใจและพอใจกับสิ่งที่เป็นฮัวเซิงเจ๋อสาวเท้าขึ้นนั่งบัลลังก์ด้วยท่าทางองอาจสง่าผ่าเผยแล้วเอ่ยเสียงสูงว่าขุนนางที่รักทั้งหลายมีเรื่องใดหรือไม่ทันใดนั้นก็มีคนสองสามคนลุกขึ้นรายงานแต่กลับไม่เห็นกวงฉีกวนเคลื่อนไหว ฮัวเซิงเจ๋อไตรตรองอยู่คู่หนึ่งกล่าวว่านี่คงต้องรอให้ตนเป็นคนเอ่ยถึงเรื่องที่ช้างชงเวินเข้ารับตำแหน่งก่อนกระมัง ดีเขาจะประกาศราชโองการช่วยหาทางลงให้เจ้าเขาฟังงานราชการจนจบอย่างอดทนแล้วตอบฎีกาสองสามฉบับจากนั้นก็หยิบราชโองการออกมาม้วนหนึ่งกล่าวเนิบช้าว่าเราได้อ่านบทประพันธ์ของซางฉงเหวินที่ท่านเจ้ากรมพิธีการเสนอแนะให้เข้ารับตำแหน่งในสามกองแล้วนับว่าเขามีสายตายาวไกลพิเศษไม่เหมือนใครมีสติปัญญาและความสามารถดังนั้นจึงฝ่าบาทกระหม่อมมีเรื่องจะกราบทูลพะยะค่ะกวนฉีกวงส่งเสียงขัดจังหวะหัวสังเจอแซงทำเป็นตกใจท่านราชครูประเดี๋ยวค่อยพูดก็ได้ถึงอย่างไรก็พูดเรื่องเดียวกันไฉนต้องขัดวาจาของเราด้วยกวนฉีกวงสาวเท้ามาข้างหน้าก้าวหนึ่งคุกเข่ากล่าวว่ากระหม่อมอยากร้องเรียนคนผู้หนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับช้างฉงวนที่จะเข้ารับตำแหน่งด้วยเหตุนี้จึงต้องเสียมารยาทต่อเบื้องพระพักตร์พะยะค่ะจะร้องเรียนอีกแล้วหรือคราวนี้เป็นใครกันเหล่าขุนนางหน้าเปลี่ยนสีทันทีรู้สึกกระวนกระวายและรู้สึกราวกับตนเองตกอยู่ในอันตรายลอบคาดเดาเงียบๆแล้วเงยหน้าขึ้นมองอย่างร้อนรนหลังจากรอให้กวนฉีกวงคลี่ฎีกากราบทูลที่เขียนยาวเหยียดและอ่านด้วยพลังที่เต็มเปี่ยมเสร็จก็เกิดเสียงฮือฮาขึ้นยอดเยี่ยมยิ่งนักคราวก่อนร้องเรียนเย่เฉียนยงกับฮ่องเต้คราวนี้แม้แต่บุตรของตนเองก็ยังไม่ละเว้นท่านราชครูช่างเหี้ยมโหดจริงๆเอาละค่ะเพื่อนๆค่ะทุกคนก็ร่วมกันแสดงละครอยู่เนาะพระเอกของพวกเราส่งสายสืบไปอยู่เต็มไปหมดนะคะทุกที่แน่นอนตระกูลกวนด้วยก็รู้เรื่องราวแล้วแล้วก็พยายามหาทางลงให้กับว่าที่พ่อตากับว่าที่ปู่ของภรรยานะคะโอ้ยน่ารักค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะฉีกวงจือนะคะชาตินี้ไม่ได้ผงาดขึ้นมาแน่ๆชาติก่อนนี้ทำตระกูลกวนล่มสลายเลยนะคะนางเอกของเราก็แย่เลยเมื่อชาติที่แล้วค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆนะคะสวัสดีค่ะ